เมื่อเราพูดถึงความยิ่งใหญ่และความลึกลับของอดีตสยาม อาจไม่มีประตูทางเข้าที่ดีกว่าไปกว่าการได้ดื่มด่ำในชีวิตของนักรบและสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ลองจินตนาการว่าก้าวเข้าสู่ใจกลางของอาณาจักรอยุธยา ราชอาณาจักรที่รุ่งเรืองมากว่าสี่ศตวรรษ และยืนหยัดเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อากาศเต็มไปด้วยเสียงดาบปะทะกัน เสียงคำรามของช้างศึก และเสียงตะโกนของชายผู้ปกป้องแผ่นดินของตน นี่ไม่ใช่เพียงแค่การเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ แต่มันคือคำเชิญชวนให้คุณได้สัมผัสถึงชีพจรของยุคสมัยที่ความภักดี ความกล้าหาญและความจงรักภักดีต่อราชบัลลังก์คือแก่นแท้ของการมีชีวิต นักรบแห่งอาณาจักรอยุธยาไม่ใช่แค่เพียงนักสู้ แต่พวกเขาคือร่างแทนของเกียรติยศแห่งราชอาณาจักร การฝึกฝนของพวกเขานั้นโหดหิน ตั้งอยู่บนรากฐานของทักษะการต่อสู้และพลังทางจิตวิญญาณ ผสานความคมของคมดาบเข้ากับวินัยของจิตใจ ตั้งแต่ทหารใหม่ที่ยังเยาว์วัยไปจนถึงแม่ทัพผู้ช่ำชอง พวกเขาไม่เพียงพกอาวุธติดตัว แต่ยังแบกชะตากรรมของทั้งอาณาจักรไว้บนบ่าด้วยอาณาจักรแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม วงเล็บเปิดคำคุณศัพท์ ศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด วงเล็บปิดและเติบโตขึ้นมาเป็นหนึ่งในรัฐที่มีความเป็นสากลและก้าวหน้าด้านการทหารที่สุดในยุคนั้น ท่ามกลางอาณาจักรคู่แข่งและภัยคุกคามจากจักรวรรดิล่าอาณานิคม อยุธยาอาศัยกองทัพอันเกรียงไกรของตนในการขยายและปกป้องอำนาจ หัวใจสำคัญของกำลังนี้ก็คือเหล่าทหารชายผู้ได้รับการฝึกฝนให้ใช้ดาบหอกธนูและต่อมาอาวุธปืน โดยพัฒนาตามการเปลี่ยนแปลงของสงคราม ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงแค่จำนวนแต่ยังอยู่ในระบบการจัดระเบียบ กองทัพถูกแบ่งเป็นหน่วยที่ชัดเจน มักจะเสริมด้วยทหารรับจ้างต่างชาติที่นำเทคโนโลยีและยุทธวิธีใหม่ๆเข้ามา การผสมผสานระหว่างประเพณีกับนวัตกรรมนี้มอบความได้เปรียบที่เป็นเอกลักษณ์ให้แก่อยุธยา ทำให้อาณาจักรสามารถครอบงำดินแดนกว้างใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่บางทีองค์ประกอบที่น่าตื่นตะลึงที่สุดของสงครามในยุคนั้นก็คือการใช้ช้าง ช้างที่สง่างามเหล่านี้ซึ่งถูกสวมเกราะและฝึกฝนเพื่อการรบไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ในสนามรบ แต่พวกมันคือสัญลักษณ์ที่มีชีวิตของพระราชอำนาจ ช้างศึกเพียงหนึ่งเชือกที่วิ่งทะยานเข้าสู่สมรภูมิก็แบกเอวันอาทิตย์